ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักเกี่ยวกับระบบอาวุธเงา ก็จะเป็นการปลดล็อกอาวุธเงา อัปเกรดเลเวลของอาวุธเงา ว่าเราจะสามารถหาเศษเงาได้จากตรงไหน และการอัพพวก passive รวมถึงการใส่ skill ด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นบีเทพบรณะชีวิตนิรันดร์ Ragnarok X Next Generation ก็มีโปรเช่นกัน ยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มมาก ROX แพ็คใหญ่ราคาสุดพิเศษ แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย และถ้าใครไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถ add ไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay ก่อนอื่นเลยนะครับในการที่เราจะปลดล็อกอาวุธเงาได้นั้น เราต้องไปทำ quest เงาแห่งโชคชะตาก่อน quest แห่งเงาโชคชะตานี้นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีตอนที่เราเลเวลสี่สิบและเราจะทำ quest นี้ได้นะครับก็ต่อเมื่อเรามีกิลเรียบร้อยแล้ว ถ้าเรามีกิลแล้วนะครับเขาจะให้เราเข้าสู่แดนกิลเราก็กดตามที่เขาแนะนำได้เลย เพื่อปลดล็อกในส่วนของอาวุธเงา กดอธิษฐานเข้าไปนะครับผม ในการที่เราจะเลือกปลดล็อกอาวุธเงานี้ต้องตัดสินใจดีๆนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถทำ quest ปลุกพลังของอาวุธเงาได้ทีละอันเท่านั้น ถ้าเราเปลี่ยนอาวุธเราต้องรับภารกิจใหม่ และความคืบหน้าของก่อนหน้านี้นะครับก็จะถูก reset ฉะนั้นในการเลือกรับ quest อาวุธเงาจะมีบทบาทมาก อย่างเช่นพ่อค้าของผมนะครับผมก็วางแผนมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าตัวละครของผมเนี่ยจะเล่นเป็นพ่อค้าสายมือเดียว ในการเลือกทำปลดล็อกอาวุธเงา ผมก็ต้องเลือกเป็นขวานมือเดียว ฉะนั้นในส่วนนี้ผมก็แนะนำให้คิดดีๆแล้วกันนะครับผมก็จะเลือกเป็นกาต้าแล้วกันนะแอด <laughs> โอเค กดยอมรับมาก่อนนะครับ บางอาชีพนะครับก็จะมี quest อาวุธเงาให้เราเลือกปลดถึง สาม แบบ แต่อย่างแอดก็จะมีแค่ สอง แบบเท่านั้น มีมีดกับกาต้านะครับ ส่วนในการปลุกพลังหรือการปลดล็อกอาวุธเงาได้นั้น เราต้องทำภารกิจตามเงื่อนไขของเขาก่อน ภารกิจนะครับก็จะมีทั้งหมด สิบเก้า ภารกิจ ส่วนภารกิจหรือ quest ที่เขาต้องการนะครับ เขาจะให้เราเสร็จสิ้นทั้งหมด สิบหก quest เราก็จะสามารถปลุกพลังได้ quest มีอะไรบ้าง quest ก็จะมีตั้งแต่อัปเกรดเลเวลของอาวุธนะครับให้ถึงเลเวลร้อยต้องเป็นประเภทเดียวกับอาวุธเงาด้วยนะ ผมรับเป็นกาต้ามาใช่ไหมครับ และตัวละครผมใส่มีดต่อให้ผมอัพมีดไปเลเวลร้อยฉะนั้นนะครับผมก็ต้องไปทำการอัปเกรดเลเวลของกาต้าให้ถึงเลเวลร้อยเพื่อให้ตรงตามเงื่อนไขของเขา แล้วก็มี quest นะครับให้ทำการ refine ถึงเลเวลหก quest อื่นๆนะครับก็จะเป็นพวกให้เราเนี่ยฆ่า monster ขนาดใหญ่นะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว แล้วก็มี quest ให้เราฆ่า monster ขนาดกลาง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว quest ถัดมาก็จะให้เราฆ่า monster ขนาดเล็ก สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว มีให้เราเคลียร์ dungeon ทั้งหมด สิบห้า ครั้ง แต่ต้องสวมใส่อาวุธประเภทเดียวกันกับอาวุธเงานะ มีฆ่าบอส เอ็ม วี พี นะครับหรือเข้าร่วม สิบห้า ตัวด้วยกันฆ่า mini boss สิบห้า ตัวเลเวลของกิลที่เราอยู่ถึงเลเวลสามได้รับแต้มกิลถึง สามร้อย แต้ม อันนี้จะได้จากการที่เราบริจาคกิลหรือลงพวก เค วี เอ็ม อะไรพวกนี้ แล้วก็มีเสร็จสิ้นออเดอร์ หลักๆก็จะอยู่ในส่วนของกิลเนี่ยแหละนะครับผม เข้าร่วม Auto World Gate ห้า ครั้ง ในส่วนนี้ผมมีคลิปอยู่เดี๋ยวผมลงทีหลังให้นะครับ และมีเข้าร่วมการฆ่าบอส Auto World Gate สามสิบ ตัวด้วยกัน การที่เราจะทำ quest นี้ได้นะครับ กิลนั้นอาจจะต้องค่อนข้างโหดนิดหน่อย ถ้าไม่โหดเนี่ย การตีบอสให้ครบ สามสิบ ตัวนะครับ อาจจะใช้เวลาหลายสัปดาห์ เพราะว่าการเปิด Auto World Gate หนึ่งครั้งก็จะใช้แต้มอุทิศเนี่ยถึง หกหมื่น แล้วก็จะมีเคลียร์ Auto World Gate รอบที่ หก มีเข้าร่วม เค วี เอ็ม นะครับ สี่สิบห้า ครั้ง เอาชนะใน เค วี เอ็ม สิบห้า ครั้ง เข้าร่วม จี วี จี อันนี้จะค่อนข้างง่ายหน่อย ที่แรกคิดว่า จี วี จี เนี่ยยังไม่มา quest นี้ก็เลยไม่ค่อยแนะนำในช่วงแรก แต่เห็นเขารีบเอา จี วี จี เข้ามา การที่เราจะทำภารกิจพวกนี้จะค่อนข้างง่ายมากขึ้น และมีค่าสะสมใน จี วี จี ครบ สิบห้า คน อันนี้ก็ถือว่าไม่ยากนะ เพราะคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เก่งเหมือนกันหมดทุกคน เราก็ปล่อยปล่อย skill ไปถ้าไม่ lag ผมว่าน่าจะฆ่ากันได้ หรือเดินไม่ออกก็อาจจะต้องทำใจหน่อยนะครับอันนี้ก็คือการปลดล็อกอาวุธเงานะครับผม และเมื่อเราปลดล็อกอาวุธเงาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเลือกใช้รูปลักษณะของอาวุธเงา แทนที่ที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมติ๊กออกก่อนนะครับ นี่อาวุธของผมเนี่ยก็จะเป็นอาวุธเดิมๆเลยนะ แต่ถ้าใส่อาวุธเงาเข้าไป ก็จะเพิ่มความเท่ให้อาวุธโคตรเยอะเลย ดูมีออร่าฟุ้งฟิ้งด้วยนะครับ และในส่วนของอาวุธเงาไม่ได้เพิ่มแค่ความเท่อย่างเดียวนะครับ ก็ยังเพิ่มในส่วนของความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นพวก status เป็นหน่วย status เป็นเปอร์เซ็นต์ รวมถึงยังเพิ่มความสามารถให้ skill อีกด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับ skill หรือคลาสอาชีพนั้นๆ skill พวกนี้เราสามารถติดตั้งหรือถอดออกก็ได้นะครับ อ่า แบบไม่ได้เลือกใช้งานเนาะแต่ถ้าเราอยากเพิ่มความสามารถของ skill ให้มากขึ้น หรือเพิ่มความสามารถของพวกโบนัส status ให้มากขึ้น เราต้องทำการอัปเกรดอาวุธเงาก่อน อาวุธเงาในของเราเนี่ยสามารถอัปเกรดได้นะครับ แต่การอัปเกรดนี้นะครับต้องใช้เศษอาวุธเงา ซึ่งเศษอาวุธเงาพวกนี้นะครับเราจะได้จากการเข้าร่วมตีบอส Abyss สำหรับกิลนั้นที่มีบ้านอยู่นะครับหน้าตาของบอส Abyss ก็จะเป็นแบบนี้ก็เหมือนบอสทั่วไปแต่จะเก่งมากกว่า และในส่วนของ drop เนี่ยก็จะเกี่ยวกับพวกอาวุธเงาเนี่ยแหละ หรือว่าเราจะทำการหลอมเอาเองก็ได้นะครับ เราก็เข้ามาที่เตาหลอมเลยครับ หรือเตาตีบวกก็กดมาที่หลอมอุปกรณ์ ซึ่งในส่วนของเศษการอัพอาวุธเงาเราต้องเลือกให้ตรงสายด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราเล่นขวานมือเดียวนะครับ แล้วก็ไปทำเศษอาวุธสองมือ อันนี้เราก็จะไม่สามารถเอามาอัปเกรดอาวุธเงาของเราได้ ถ้าจะเอาเศษทำอาวุธเงาขวานสองมือ ก็ต้องใช้ขวานสองมือ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีฟ้าก็สามารถเอามาทำเศษได้ ซึ่งในส่วนของเศษอาวุธเงานี้นะครับเขาก็จะมีแยกเป็นขั้นด้วยนะ ขั้นสองเนี่ยก็จะใช้อุปกรณ์ที่มีระดับสูงขึ้น ยิ่งอุปกรณ์มีระดับสูง เศษที่เราได้ก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ และในส่วนของเลเวลปรับแต่งก็เหมือนเราปรับแต่งอุปกรณ์ไปเลเวลสูง เศษที่ได้ก็จะเยอะขึ้นเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน อันนี้เป็นอุปกรณ์เลเวลห้าสิบเหมือนกันนะ แต่อันแรกเนี่ยยังไม่ได้ทำการปรับแต่งนะครับ ก็จะได้เศษอาวุธเงาอยู่ที่ สิบห้า แต่โล่อีกอันเนี่ยเป็นเลเวลห้าสิบนะครับ ปรับแต่งขั้นหนึ่งเราก็จะได้เศษอาวุธเงา สามสิบ แต่ไอเทมที่ใช้นะครับก็จะถูกปรับเปลี่ยนเช่นกัน ก็จะใช้เป็นหินจิตเงาขั้นสอง ยิงของได้เยอะหินจิตเงาที่ใช้ก็จะเยอะขึ้นนะครับผม ก็ทำการหลอมไป ฟรีบเพื่อเอาเศษโล่นะครับผมต้องการอีกสิบห้าอ่ะผมกดหลอมไปก่อนเนาะ ฟึบเข้าไปเดี๋ยวผมจะทำการหลอมอันล่างผมมีขวานอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมใช้ขวานขั้นแรกไปก่อนแล้วกันนะฮะขวานเลเวลยี่สิบห้าแล้วก็เดี๋ยวผมลองย่อยขวานเลเวลสี่สิบนะครับสักสองอันบึ๊บแล้วก็ซื้อขวานเลเวลห้าสิบมาอีกสักหนึ่งอันแล้วกันเรื่องในส่วนของเงามืดอันสุดท้ายแล้วก็ใส่อุปกรณ์เลเวลสี่สิบเข้าไปเลเวลสี่สิบนี้ได้ยี่สิบสี่เลเวลห้าสิบนะครับได้หกสิบแต่จากที่ดูนะครับผมว่าน่าจะต้องทำของยี่สิบห้าเพราะว่าของยี่สิบห้าเนี่ยใช้เพชรชมพูน้อยมากกว่าของห้าสิบเยอะเลยนะครับมันช่วยประหยัดได้เยอะเลย แต่ก็ทำอาวุธไปก่อนแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ใส่เข้ามาแล้วเมื่อผมได้เศษมาแบบนี้แล้วนะครับในการอัปเกรดอาวุธเงาของผมเนี่ยตอนนี้อาวุธเงาของผมเป็นเลเวลสองใช่ไหมผมจะอัปเกรดขึ้นสู่เลเวลสามผมก็ต้องใช้เศษเงามืดขั้นสามนะครับสามสิบชิ้นในส่วนของโล่เนี่ยผมต้องใช้สิบห้าชิ้นด้วยกันผมไม่มีของเลเวลสามเลยนะครับผมก็จะผสมไล่ระดับมาเนี่ยแหละ นะครับ เดี๋ยวเราผสมไปเนาะ น่าจะขาดอีกหน่อยนึงนะครับ ผสมไปก่อนนะครับจากที่ผมไปผสมมาตะกี้นะครับผมยังขาดของอีกหน่อยนึงงั้นเดี๋ยวผมไปซื้อของเพิ่มเติมนะครับก็จะใช้ขวานเลเวลยี่สิบห้าเนี่ยแหละครับผม ใส่เข้าไป แล้วก็หลอมอีกครั้งหนึ่ง น่าจะเพียงพออยู่นะครับ โอเคอัพเป็นขั้นสอง แล้วผมก็อัพเป็นขั้นสามนะครับ แค่นี้ผมก็มีวัตถุดิบในการอัปเกรดเลเวลครบแล้วแต่ในการอัปเกรดเลเวลนี้นะครับถ้าเป็นเลเวลแรกๆเนี่ยโอกาสในการอัปเกรดจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราอัปเกรดเลเวลสองขึ้นสู่เลเวลสามนะครับโอกาสจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีโอกาสแตกนะครับแล้วก็ในการอัปเกรดเนี่ยเราต้องใช้แต้มกิลด้วยนะแนะนำให้เพื่อนๆเก็บไว้นะครับอย่าเพิ่งไปใช้เยอะเดี๋ยวเราลองกดดู อ่าอัปเกรดขึ้นสู่เลเวลสามได้อยู่นะครับยิ่งเราอัปเกรดอาวุธเงาไปได้สูง passive พวกนี้ก็สามารถอัปเกรดไปได้สูงขึ้นรวมถึงบางช่องอย่างช่อง passive ก่อนหน้านี้นะครับ Final Head สาม ผมยังไม่สามารถอัปเกรดได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้สามารถอัปเกรดได้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของช่องนี้นะครับผมก็จะสามารถใส่ skill ติดตั้งไปได้ส่วนถ้าผมอยากใส่ skill อื่นๆเพิ่มเติมผมก็ต้องอัปเกรดอาวุธเงาให้มีเลเวลสูงขึ้นไปอีกแล้วก็สำหรับการอัปเกรดเลเวลของ passive พวกนี้ในช่องแรกนะครับเราต้องใช้วัตถุดิบด้วยนะเป็นพวกจารึกแบบนี้นะครับจารึกเนี่ยเราจะได้จากตลาดกลางเลยหรือจะล่าบอสเอาก็ได้บอสก็เป็นพวกบอส Abyss เช่นกันนะครับหรือเราจะร่วมเล่นกิจกรรมเอาก็ได้เหมือนกันหรือจะเป็นพวกลง เค วี เอ็ม กิลอะไรพวกนี้นะครับก็จะได้รับกล่องมาเปิดซุ่มหลังจากที่เราได้เศษพวกนี้มานะครับก็ทำการอัปเกรด เลเวลน้อยๆเลเวลแรกๆเนี่ย โอกาสติดจะอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเลเวลหลังๆเนี่ยโอกาสติดก็จะลดลง อย่างตอนนี้นะครับก็จะเหลือแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กดไปอีกนะครับยังติดอีก กดไปอีกก็ติดอีกอืม อีกครั้งหนึ่งไป เรียบร้อยนะครับ ล้มเหลว และในส่วนของช่องขยาย การอัปเกรดเลเวลช่องขยายนะครับ ก็ต้องใช้เป็นขยายขั้นหนึ่ง แผ่นขยายรู้สึกว่าจะหายากมากๆเช่นกันนะครับ ตอนนี้ในตลาดก็ยังไม่มีขายเนาะ และในการอัปเกรดเลเวลถ้าเป็นพวก skill หลังๆ ก็จะใช้ขยายเยอะมาก ฉะนั้นเดี๋ยวผมอัพที่เพิ่ม damage หลักๆก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็น P Attack นี่แหละ กดมา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดอยู่ ส่วน skill นะครับ ตอนนี้ผมสามารถใช้ skill เมมของเลเวลสามได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยติดตั้งตอนไปต่อสู้แล้วกัน คือ skill พวกนี้เราสามารถถอดติดตั้งใส่ใหม่ได้ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็ skill พวกนี้เราสามารถอัปเกรดเลเวลของ skill ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เราก็เลือกก่อนว่าเราเนี่ยจะทำการใช้ skill ไหน ถ้าผมจะใช้อันโหดเลยเนี่ย อาวุธเงาของผมต้องถึงเลเวลห้า แต่คิดสภาพกว่าจะไปถึงได้อาจจะต้องนานนะครับ ผมก็จะทำการอัพ Hammer Force ขั้นหนึ่งใช้ก่อน แต่ถ้าผมทำการอัปเกรดเลเวลเราก็ต้องมีขั้นหน้า แล้วก็ใช้วัตถุดิบนะครับ เป็นพวกเศษเงามืดที่เราย่อยพวกอุปกรณ์ไปนั่นแหละ แต่นี่ก็จะใช้เป็นขั้นสองนะครับ มากน้อยแล้วแต่เลเวลของ skill ที่เราจะทำการอัพด้วย อย่างเมมนะครับ โอกาสติด แปดสิบห้า นะฮะเพื่ออัปเกรดขึ้นสู่เลเวลสาม ประสิทธิภาพที่เพิ่มมามันก็จะเพิ่มมาแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะ ผมว่ารอไปใช้อาวุธเงาเลเวลสูงขึ้นน่าจะดีมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอดูในส่วนของการอัปเกรดอาวุธเงาขั้นสี่ก่อนนะครับ การอัปเกรดขั้นสี่ต้องใช้วัตถุดิบเท่าตัวของขั้นสอง แบบนี้เราอาจจะต้องซื้ออุปกรณ์ดองไว้ ผมว่านะถ้าใครเล่นตัวเด็กและรีบไปลงดันในช่วงนี้นะครับ พวกอุปกรณ์เลเวลสามสิบที่ drop จากดันเลเวลยี่สิบห้าน่าจะขายหมดตลาด ดูขวานณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้มีสามเล่ม อ่ะเดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วกันนะครับ อาจจะต้องใช้เพชรแดงอีกเยอะเพื่ออัปเกรดอาวุธเงาให้ถึงขั้นสี่คาถาตอนนี้ก็หมดตลาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่โล่เนี่ยขาดตลาดแน่นอนนะครับ หูสองมือนะครับ มีธนูนะฮะขาดตลาด หอกก็ขาดตลาด และไหนๆนะครับ ผมก็อัปเกรดเลเวลของอาวุธเงาเนี่ยถึงเลเวลสามแล้ว ผมก็จะขอลองทดสอบ damage ที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะครับ กับ skill เซนี Storm ถอดออกไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิด buff ให้เรียบร้อยนะครับ เปิด buff แล้วนะฮะ อันนี้ก็คือค่า status ของตัวละคร ผมก็จะโปรยเซนี Storm เข้าไปนะครับ ฮิตละ สองหมื่นสองพัน นะ โดนครบทุกดอกนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบแปด นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้ง skill ของอาวุธเงานะครับ ติดตั้งเข้าไป และคราวนี้นะครับ เราก็จะมาลองทดสอบกันอีกทีหนึ่ง เปิด buff ให้เรียบร้อยนะครับ เปิด buff เสร็จ โปรยเซนี Storm ใกล้ๆนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ก็จะเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ เจ็ดสิบ ดีว่าแรงขึ้นมาแล้วกันเนาะ ก็ถือได้ว่าอาวุธเงาเนี่ยเป็นถึงระบบที่สำคัญมาก เพิ่มทั้ง status ต่างๆ เพิ่มในส่วนของความสามารถความแรงของ skill เพิ่มมากขึ้น ยังไงสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ มาแนะนำระบบอาวุธเงา หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม ยังไงก็ฝากเกมนี้กันไว้ด้วยนะครับกับ Ragnarok X Next Generation ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับผม part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ไปละครับ